สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์นะคะ คุณได้ไพ่สิบคทากลับหัวส่วนเขาได้ราชินีถือคทานะคะกลับหัวเช่นเดียวกัน วันนี้ภาระอะไรต่างๆนะคะ จะน้อยลงเพราะว่าคุณอาจจะเคลียร์งานเสร็จหรือไม่คุณก็อาจจะปล่อยวางงานบางงานที่มันหนักเกินไปนะคะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เช่นเดียวกันค่ะ มีการละทิ้งภาระในใจหรือว่าทิฏฐิต่างๆ ก็จะทำให้คุณโล่งอกมากขึ้นนะคะ วันนี้แฟนได้ราชินีถือคทากลับหัว วันนี้อารมณ์เขาไม่ค่อยดีค่ะ ควบคุมสถานการณ์รอบๆตัวไม่ค่อยได้ อาจจะเป็นปัญหางานก็ได้นะคะ เรื่องความสัมพันธ์ก็ต้องระวังนะคะ เวลาจะพูดคุยกันนะคะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะอารมณ์ร้อน มีพลังงาน separation จักรวาลแนะนำให้อยู่ใครอยู่มันนะคะ วันนี้หลีกเลี่ยงการปะทะการทะเลาะกันเนาะ มีไพ่ meditation bring answer นะคะ การใช้สตินะคะ จะทำให้แก้ปัญหาได้นะคะ ยังไงก็ใจเย็นๆก่อนนะคะ ทุกอย่างแก้ไขได้เนาะ คนโสดสนิทนะคะ ยังไม่แนะนำให้สละโสดเลย เพราะว่าพลังงานส่วนตัวเราก็ยังไม่ดีนะ แล้วก็คนที่เขามาเนี่ย เป็นคนที่ยังไม่จริงจังกับใครนะคะ ยังหว่านเสน่ห์อยู่นะ